วันนี้นะครับมา ทำผ่าตัดดึงหน้า กับคุณหมอศุภชัยนะครับ แล้วก็ทำตาสองชั้นแก้ไขหนังตาตกด้วยนะครับผ่าตัดดึงหน้าในส่วนกลางนะครับนะครับ แล้วก็ดึง Foxy Eye ยกยกหางตายกหางคิ้วไปใน ตัวด้วยนะครับ ก็จะแก้ไขทั้งในส่วนของร่องแก้มเยอะร่องน้ำหมากเยอะนะครับ มุมปากตกกรอบหน้าที่ไม่เรียวแก้มย้อยทั้งหมดนี่นะครับหนังตาตกค่อนข้างเยอะนะพี่เก่งนะ นะครับสองข้างเลยเห็นไหมฮะริ้วรอยพวกนี้ก็จะหายแก้มย่นแก้มย้อยทั้งหมดนี่เลยกรอบหน้าที่ไม่เรียว วันนี้มาตัดไหมหลังทำผ่าตัดดึงหน้ากับทำตาสองชั้น แก้ไขหนังตาตกแบบสวยๆเลยนะครับ ดูเหมือนแบบว่า ผู้สาวเลยนะครับ ตอนนี้คือใบหน้าเรียวยกกระชับเลยนะครับ ตาสวยนะครับ เดี๋ยวหมอให้ดูรูปก่อนทำแบบว่าดูตาเศร้านะฮะหนังตาตกมากทั้งสองข้างนะครับ โดยเฉพาะด้านข้างนะฮะตกแล้วก็ไม่เท่ากันด้วยนะครับ ใบหน้าหย่อนคล้อยร่องแก้มร่องน้ำหมากนะครับ มุมปากตกนะครับ แก้มย้อยทั้งหมดนี่เลยครับ คุณหมอศุภชัยแก้ให้นะครับ นี่คือหลังทำหนึ่งสัปดาห์นะครับ สวยมากนะครับ ใบหน้าเรียวยกกระชับนะครับ จากที่บริเวณนี้เยอะๆเลยนะครับ บริเวณนี้เยอะๆตาก็ตกนะครับ ได้ตาสองชั้นสวยนะครับนะฮะแผลจะอยู่บริเวณใบหูแทบไม่เห็นเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่เคงดีใจไหม <laughs> อ่ากับรูปนี้อะไรนะ เอาอะไรนะ
เอาไอ้ฝ้าไปเก็บ
อ๋อ